ความรวยไม่ได้ต้องการคนขยันที่สุด แต่ต้องการคนที่กล้าพอจะคิดและเลือกต่าง คนจำนวนมากติดอยู่กับความปลอดภัย จนไม่เคยได้แตะโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตจริง ตอนนี้จะพาคุณเห็นว่า แรงกล้าแบบไหนที่คนรวยใช้ตัดสินใจ ในจังหวะที่คนอื่นถอย ข้อ หนึ่ง แรงกล้าในการตัดสินใจทิ้งสิ่งที่ไม่คุ้ม แม้จะเคยลงทุนเวลาและตัวตนไปแล้ว คุณไม่ได้ติดอยู่กับสิ่งนี้เพราะมันดี คุณติดอยู่เพราะคุณเคยลงทุนชีวิตลงไปแล้ว เวลาที่คุณทนทำงานที่ไม่โต ทนคบความสัมพันธ์ที่บั่นพลัง หรือทนอยู่ในบทบาทที่ไม่ใช่ตัวคุณจริง ๆ ไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้ว่ามันไม่คุ้ม แต่เพราะสมองคุณกำลังหลอกคุณว่า ทิ้งไปเท่ากับฉันเสียของที่ลงทุนมาแล้ว นี่คือกับดักที่อันตรายที่สุดชื่อว่า ต้นทุนจม ยิ่งคุณใส่เวลา ใส่แรง ใส่ตัวตนลงไปมากเท่าไหร่ สมองยิ่งพยายามบอกคุณว่า ต้องไปต่อให้สุด ทั้งที่ความจริงคือ ยิ่งไปต่อ ยิ่งเสียหนักกว่าเดิม ผมเจอคนเก่งจำนวนมากที่ชีวิตไม่ไปไหน ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะเขาไม่มีแรงกล้าพอจะหยุด หยุดงานที่ไม่ใช่ หยุดเส้นทางที่ผิด หยุดเวอร์ชั่นของตัวเองที่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตแล้ว ลองคิดแบบนี้ครับ ถ้าคุณดูหนังอยู่หนึ่งชั่วโมง แล้วรู้ว่าหนังห่วย คุณจะนั่งดูต่ออีกสองชั่วโมง เพราะดูมาแล้วตั้งชั่วโมงไหม คนมีเหตุผลจะลุกออก แต่ชีวิตจริง คนส่วนใหญ่กลับนั่งทน เพราะกลัวว่าการลุกออกจะทำให้หนึ่งชั่วโมงนั้นสูญเปล่า ความจริงคือหนึ่งชั่วโมงนั้นสูญไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะนั่งต่อหรือไม่ คำถามเดียวที่สำคัญคือ คุณจะยอมเสียอีกกี่ชั่วโมงจากวันนี้ แรงกล้าในการตัดสินใจทิ้ง ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการตัดขาดอย่างมีสติ ผมอยากให้คุณเปลี่ยนมุมคิดใหม่ อย่าถามว่าฉันลงทุนไปเท่าไหร่แล้ว ให้ถามว่าถ้าเริ่มจากศูนย์วันนี้ ฉันยังจะเลือกสิ่งนี้ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ แปลว่าเหตุผลเดียวที่คุณยังอยู่ คือความกลัวเสียหน้า เสียเวลา หรือเสียภาพลักษณ์ ไม่ใช่เหตุผลเชิงอนาคตเลย แยกอดีตออกจากอนาคต อดีตแก้ไม่ได้ แต่อนาคตเลือกได้ อย่าใช้ความผิดพลาดเมื่อวานมาเป็นเหตุผลทำผิดซ้ำพรุ่งนี้ ประเมินจากผลลัพธ์ข้างหน้าเท่านั้น ถามตัวเองตรงๆ ถ้าอยู่ต่อหนึ่งปี ชีวิตฉันจะดีขึ้นจริงไหม หรือแค่ทนเก่งขึ้น ตัดสินใจเหมือนนักลงทุนไม่ใช่เหยื่อ นักลงทุนไม่รักโปรเจกต์ เขารักผลตอบแทน ถ้าไม่คุ้ม เขาปิดเกม แล้วเอาทรัพยากรไปลงสนามใหม่ ผมเคยเห็นคนลาออกจากงานที่ทำมา สิบ ปี แล้วสร้างชีวิตใหม่ที่ตรงตัวเองกว่าเดิมหลายเท่า ไม่ใช่เพราะเขาไม่อดทน แต่เพราะเขาไม่ยอมแลกชีวิตทั้งชีวิตกับอดีตที่จบไปแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับอดีตของคุณ สิ่งเดียวที่คุณต้องรับผิดชอบ คืออนาคตของฉันในวันข้างหน้า บางอย่างไม่ได้ต้องการความพยายามเพิ่ม แต่มันต้องการความกล้าที่จะวางลง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกสะเทือน แปลว่าลึกๆ คุณรู้คำตอบอยู่แล้ว ชีวิตที่คุ้มค่า ไม่ได้เริ่มจากการทนเก่ง แต่มันเริ่มจากการเลือกให้ถูก และกล้าทิ้งในวันที่มันไม่คุ้มอีกต่อไป ข้อ สอง แรงกล้าในการเลือกสนามที่ยากกว่า แต่ให้ผลตอบแทนแบบทวีคูณในระยะยาว คนจำนวนมากทุ่มชีวิตทั้งชีวิตกับงานที่ยิ่งทำเก่งขึ้นเท่าไหร่ ผลตอบแทนยิ่งเพิ่มช้าลง ทำมากเท่ากับเหนื่อยมาก แต่เพดานรายได้ เพดานโอกาส เพดานชีวิตกลับต่ำเตี้ยจนชนหัว นี่ไม่ใช่ปัญหาความขยันครับ แต่มันคือปัญหาเลือกสนามผิด สนามง่ายให้รางวัลเร็ว แต่รางวัลนั้นมีเพดาน สนามยากให้รางวัลช้า แต่ถ้าผ่านได้ผลตอบแทนจะทวีคูณแบบคนละโลก ลองนึกภาพนักมวย ชกมวยงานวัด ฝีมือดีแค่ไหนก็ได้เงินเป็นไฟต์กับนักมวยที่เลือกเวทีใหญ่ แพ้บ้าง เจ็บบ้าง แต่ถ้าผ่านระดับนั้นได้ ชื่อเสียง เงิน และโอกาสจะไหลมาไม่หยุด ชีวิตการทำงานก็เหมือนกัน สนามที่คนเยอะ แข่งกันด้วยชั่วโมง สุดท้ายคุณต้องแข่งราคา แข่งความอดทน แข่งว่าใครแบกได้มากกว่า แต่สนามที่ยากกว่า มักเป็นสนามที่คนหนีนั่นแหละ แรงกล้าในข้อนี้ไม่ใช่กล้าลุยแบบบ้าบิ่น แต่คือกล้ายอมลำบากก่อน เพื่อไม่ต้องลำบากทั้งชีวิต ผมอยากให้คุณเปลี่ยนคำถามจากอะไรที่ฉันทำได้ตอนนี้ เป็นอะไรที่ถ้าฉันเก่งขึ้นอีกขั้น ชีวิตจะเปลี่ยนระดับ มองหา leverage สนามที่ผลลัพธ์ไม่ผูกกับชั่วโมง เช่น ทักษะที่ขายซ้ำได้ ความรู้ที่สเกลได้ ระบบที่ทำครั้งเดียว แต่เก็บผลระยะยาว ถ้าหยุดทำแล้วเงินหยุด แสดงว่าสนามนี้ยังเล็ก เลือกสนามที่ยากเพราะต้องคิด ไม่ใช่ยากเพราะต้องทน งานบางอย่างยากเพราะโง่กับระบบ แต่บางอย่างยากเพราะต้องใช้การตัดสินใจระดับสูง เลือกอย่างหลัง แม้ช่วงแรกคุณจะดูช้ากว่าคนอื่น ยอมเป็นมือใหม่ในสนามที่ใหญ่กว่า อีโก้คือศัตรูของการเติบโต การยอมเริ่มใหม่ในสนามที่ผลตอบแทนสูงกว่า ดีกว่าเป็นตัวท็อปในสนามที่ไม่มีอนาคต ผมเคยเห็นคนทำงานเก่งมาก แต่เก่งในเกมที่ไม่มีโบนัสระยะยาว พออายุเพิ่ม แรงลด โอกาสก็หาย ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีพอ แต่เพราะเขาเลือกสนามที่ไม่พาไปไหน ชีวิตคุณไม่ได้ต้องการความพยายามเพิ่ม มันต้องการการเลือกเกมให้ถูก ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยแต่ไม่ไปไหน นั่นอาจไม่ใช่สัญญาณให้คุณพยายามมากขึ้น แต่มันคือสัญญาณให้คุณกล้าขยับไปสนามที่ยากกว่า สนามที่ยากอาจทำให้คุณดูช้าในวันนี้ แต่สนามที่ถูกจะทำให้ฉันไม่ต้องวิ่งทั้งชีวิตเพื่ออยู่ที่เดิม ข้อ สาม แรงกล้าในการรับความจริงว่าทำมากไม่เท่ากับได้มาก การทำงานหนักไม่ได้ทำให้คุณได้มากขึ้น มันแค่ทำให้คุณเหนื่อยเก่งขึ้น ถ้าโลกนี้ให้รางวัลตามชั่วโมงทำงาน คนงานก่อสร้าง แม่ค้า คนแบกของ ควรเป็นมหาเศรษฐีไปนานแล้ว แต่ความจริงโหดกว่านั้น โลกให้รางวัลกับคุณค่าที่คุณสร้าง ไม่ใช่จำนวนแรงที่คุณใช้ หลายคนติดกับดักความภูมิใจแบบเงียบๆ ฉันทำเต็มที่แล้ว แล้วผลลัพธ์ล่ะ มันสะท้อนสิ่งที่ฉันทำไหม แรงกล้าในข้อนี้คือการยอมรับว่า ความพยายามของฉันอาจไม่มีมูลค่าในตลาด แม้ฉันจะทุ่มชีวิตไปแค่ไหนก็ตาม ลองนึกภาพพนักงานที่ตอบอีเมลทั้งวัน ประชุมทั้งสัปดาห์ ทำรายงานหนาเป็นร้อยหน้า แต่ไม่มีใครอยากจ่ายเพิ่มให้เขา ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะงานนั้นไม่ขยายผล ในขณะที่บางคนทำงานไม่กี่ชั่วโมง แต่สร้างระบบ ทำคอนเทนต์ เขียนโค้ด ออกแบบไอเดีย สิ่งเดียวถูกใช้ซ้ำได้เป็นพันครั้ง ผลลัพธ์เลยทิ้งห่างแบบคนละเกม ถ้าคุณหยุดทำแล้วทุกอย่างหยุด คุณไม่ได้กำลังสร้างอะไร คุณแค่กำลังแบกงาน ผมอยากให้คุณเปลี่ยนกรอบคิดจากวันนี้ฉันทำงานกี่ชั่วโมง เป็นวันนี้ฉันสร้างอะไรที่พรุ่งนี้ยังทำงานแทนฉันได้ ไล่หางานที่มีผลทวีคูณ งานที่ทำครั้งเดียวแต่ได้ผลหลายรอบ ความรู้ที่สอนได้ ระบบที่ทำซ้ำได้ ผลงานที่ไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกเช้า ตัดงานที่แค่ทำให้ยุ่งแต่ไม่ทำให้โต ยุ่งไม่เท่ามีคุณค่า ถ้าปฏิทินคุณแน่นแต่ชีวิตนิ่ง นั่นคือสัญญาณอันตราย วัดตัวเองด้วยผลลัพธ์ไม่ใช่ความเหนื่อย ตลาดไม่สนใจว่าฉันพยายามแค่ไหน มันสนใจแค่ว่าฉันแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง ผมเคยเห็นคนทำงานแทบตาย แต่ไม่กล้าขยับออกจากกรอบเดิม เพราะกลัวว่าจะดูเหมือนขี้เกียจ ทั้งที่ความจริงคือ เขาแค่ไม่เคยหยุดถามว่า งานที่ทำอยู่มันคุ้มกับชีวิตไหม คุณไม่จำเป็นต้องทำมากขึ้น คุณต้องทำถูกขึ้น วันที่คุณยอมรับความจริงข้อนี้ได้ คุณจะเลิกเอาความเหนื่อยไปแลกกับความภูมิใจปลอมๆ และเริ่มใช้สมองแทนการใช้ชีวิตทั้งชีวิตเป็นแรงงาน
ข้อ สี่ แรงกล้าในการรับผิดชอบผลลัพธ์ทั้งหมด โดยไม่โยนเหตุผลให้ดวงหรือระบบ ชีวิตที่คุณได้อยู่ตอนนี้ คือผลรวมของการตัดสินใจเคยเลือกเองทั้งหมด แต่ถ้าคุณกล้ารับมันได้ ชีวิตคุณจะเริ่มขยับทันที คนจำนวนมากติดอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะพวกเขายกพวงมาลัยชีวิตให้ ดวง ระบบ เจ้านาย เศรษฐกิจ ครอบครัว แล้วบอกตัวเองว่า ฉันทำดีที่สุดแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าโลกยุติธรรมครับ โลกไม่เคยยุติธรรม แต่การโยนความรับผิดชอบออกไปทำให้คุณเสียอำนาจทันที วันที่คุณบอกว่า เพราะระบบมันไม่เอื้อ คุณกำลังบอกสมองตัวเองว่า ฉันไม่มีสิทธิ์แก้เกมนี้ แรงกล้าในข้อนี้คือการยอมรับความจริงแบบผู้ใหญ่ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับสิ่งที่ฉันควบคุม บวกสิ่งที่ฉันปล่อยผ่าน ลองมองชีวิตเหมือนเกม บางด่านยาก บางด่านโกง แต่คนที่ผ่านไม่ใช่คนที่บ่นเก่ง คือคนที่หาวิธีเล่นภายใต้กติกานั้นให้ชนะ
ผมเคยเห็นคนบ่นว่ารายได้น้อย เพราะเศรษฐกิจไม่ดี แต่ไม่เคยเพิ่มทักษะที่ตลาดต้องการ ไม่เคยเปลี่ยนสนาม ไม่เคยขยับเครือข่าย สุดท้ายชีวิตก็ย่ำอยู่ตรงเดิม แยกให้ออกว่าอะไรควบคุมได้ อะไรควบคุมไม่ได้ คุณเลือกตลาดไม่ได้ แต่คุณเลือกทักษะได้ คุณเลือกเศรษฐกิจไม่ได้ แต่คุณเลือกความสามารถของฉันได้ หยุดใช้เหตุผลเป็นเกราะกำบัง เหตุผลทำให้คุณรู้สึกดี แต่ไม่เคยทำให้ชีวิตดีขึ้น ถ้ามันไม่พาคุณไปข้างหน้า มันไม่ใช่คำอธิบาย มันคือข้ออ้าง รับผลลัพธ์แบบเจ้าของไม่ใช่เหยื่อ เจ้าของถามว่าต้องแก้อะไร เหยื่อถามว่าใครผิด ผมเคยล้มเหลวแบบไม่มีใครช่วย ไม่มีโชค ไม่มีเส้น มีแค่คำถามเดียวในหัว ฉันจะปรับอะไรเพื่อไม่แพ้อีก ตั้งแต่วันที่ผมเลิกโทษโลก โลกก็ไม่สามารถหยุดผมได้อีก คุณไม่ต้องชนะทุกเกม แต่คุณต้องรับผิดชอบทุกเกมที่เล่น วันที่คุณหยุดโทษดวง หยุดโทษระบบ และหันมาถือพวงมาลัยเอง ชีวิตคุณจะไม่ง่ายขึ้นทันที แต่ฉันจะไม่เป็นคนเดิมอีกต่อไป ข้อ ห้า แรงกล้าในการลงทุนกับทักษะที่ยังไม่ถนัด แต่มีมูลค่าเพิ่มสูงในอนาคต คนจำนวนมากเลือกลงทุนกับสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้ว เพราะมันปลอดภัย เพราะมันไม่ทำให้ดูโง่ เพราะมันไม่กระทบภาพลักษณ์ แต่โลกไม่จ่ายเงินให้คนที่เก่งในอดีต โลกจ่ายเงินให้คนที่เก่งในสิ่งที่ตลาดกำลังจะต้องการ แรงกล้าในข้อนี้คือการยอมรับความจริงว่า สิ่งที่ฉันยังไม่ถนัด อาจเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงที่สุดในอนาคต ลองมองคนที่รายได้โตแบบก้าวกระโดด ช่วงแรกพวกเขามักดูงง ดูช้า ดูเหมือนไม่เข้าที่ เพราะเขากำลังฝึกทักษะที่ยังไม่มีผลตอบแทนทันที ในขณะที่คนส่วนใหญ่เลือกทำแต่สิ่งที่คุ้น สิ่งที่ชำนาญ สิ่งที่สังคมชม แล้วเรียกมันว่าจุดแข็ง แต่ความจริงคือ จุดแข็งที่ไม่มีอนาคต ก็แค่ความเคยชินราคาแพง ผมอยากให้คุณคิดแบบนักลงทุนครับ นักลงทุนไม่ได้ถามว่า ฉันถนัดอะไร เขาถามว่า อะไรจะมีมูลค่าสูงขึ้นในอีก สามถึงห้า ปี ทักษะอย่างการคิดเชิงระบบ การสื่อสารที่โน้มน้าวได้ การแก้ปัญหาซับซ้อน การใช้เทคโนโลยีใหม่ ช่วงแรกมันไม่สนุก มันทำให้คุณรู้สึกไม่เก่ง แต่มันคือเขตเหมืองทองในอนาคต
ความไม่ถนัดไม่ใช่สัญญาณให้ถอย มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าเขตใหม่ เลือกทักษะที่ตลาดต้องการ ไม่ใช่แค่ที่ฉันชอบ ดูว่าคนที่ได้ผลลัพธ์สูง เขาเก่งอะไร ไม่ใช่แค่ทำอะไร ยอมเป็นมือใหม่อย่างมีศักดิ์ศรี ความอายฆ่าการเติบโต คนที่เรียนรู้เร็ว คือคนที่ยอมดูไม่เก่งช่วงสั้นๆ เพื่อไม่ต้องติดเพดานทั้งชีวิต ลงทุนแบบระยะยาวไม่วัดผลจากเดือนนี้ ทักษะที่มีมูลค่าสูงจะไม่ให้ผลทันที แต่มันจะให้ผลซ้ำๆเมื่อคุณผ่านจุดหนึ่งไปแล้ว ผมเคยเห็นคนฉลาดมาก แต่ไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ สุดท้ายถูกแทนที่โดยคนที่เคยด้อยกว่า แต่กล้าลงทุนกับอนาคต คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง แต่คุณต้องกล้าเลือกว่าจะเก่งอะไรก่อนคนอื่น วันที่คุณเลิกถามว่า ฉันถนัดไหม แล้วเริ่มถามว่า สิ่งนี้จะพาฉันไปไกลแค่ไหน เส้นทางชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที เพราะอนาคตไม่เคยเป็นของคนที่สบาย มันเป็นของคนที่กล้าลงทุนในสิ่งที่ยังไม่ถนัด แต่รู้ว่ามันจะมีค่ามหาศาลในวันหนึ่ง ข้อ หก แรงกล้าในการรอคอยและเล่นเกมยาว โดยไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองทุกวัน คนที่แพ้เกมชีวิตเร็วที่สุด ไม่ใช่คนที่ช้า แต่คือคนที่รีบพิสูจน์ตัวเองทุกวัน
โลกนี้สอนให้คุณต้องโชว์ ต้องอธิบาย ต้องอัปเดตความคืบหน้า ราวกับว่าถ้าวันไหนเงียบ วันนั้นคุณกำลังแพ้ แต่เกมที่เปลี่ยนชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่เกมที่ชนะเร็ว มันคือเกมที่ยืนระยะได้นานกว่า แรงกล้าในข้อนี้ไม่ใช่ความอดทนแบบกัดฟัน แต่มันคือความมั่นใจเงียบๆ ที่ไม่ต้องขอการยอมรับรายวัน ลองมองคนที่สำเร็จจริง ช่วงยาวๆของชีวิตเขาเงียบมาก ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังทำอะไร ไม่มีใครเห็นความคืบหน้า ในขณะที่คนส่วนใหญ่หมดพลังไปกับการพิสูจน์ว่าฉันก็เก่งนะ โพสต์ เปรียบเทียบ เร่งผลลัพธ์ แล้วหมดแรงกลางทาง การเล่นเกมยาวต้องยอมทนกับคำถามในหัว ทำไปทำไมถ้ายังไม่มีใครเห็น ผมอยากให้คุณเข้าใจความจริงข้อนี้ ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ต้องการช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนการปลูกต้นไม้ คุณไม่ขุดขึ้นมาดูทุกวันว่าโตหรือยัง คุณรดน้ำ ดูแลดิน แล้วปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน
วัดความคืบหน้าด้วยระบบไม่ใช่เสียงปรบมือ ถ้าระบบคุณดี ผลลัพธ์จะมาเอง ช้าหน่อย แต่ไม่หลุด จำกัดพลังที่ใช้กับการพิสูจน์ตัวเอง ทุกครั้งที่คุณอธิบาย คุณกำลังเสียพลัง เอาพลังนั้นไปพัฒนาเงียบๆจะคุ้มกว่า สร้างตัวชี้วัดระยะยาว ไม่ใช่วันนี้ได้กี่ไลค์ แต่ปีหน้าคุณยืนอยู่ตรงไหน ไม่ใช่สัปดาห์นี้มีใครชม แต่ชีวิตฉันเปลี่ยนไปหรือยัง ผมเคยเร่ง เคยอธิบาย เคยอยากให้คนเข้าใจ สุดท้ายสิ่งที่พังไม่ใช่โปรเจกต์ แต่คือพลังใจ ตั้งแต่วันที่ผมเลิกรีบ เลิกแข่งเสียงดัง เลิกพิสูจน์ทุกวัน เส้นทางกลับชัดขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องชนะวันนี้ คุณต้องไม่แพ้ในระยะยาว ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า ฉันทำถูกทางแล้ว แต่ผลยังไม่มา อย่าเพิ่งเร่ง เกมที่คุ้มค่าไม่ต้องการคนที่เร็วที่สุด มันต้องการคนที่ กล้ารอ กล้าเงียบ และกล้าเดินต่อ โดยไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครดูทุกวัน
ข้อ เจ็ด
แรงกล้าในการคิดต่างจากคนส่วนใหญ่ แม้จะยังไม่มีใครเห็นด้วย ถ้าความคิดของคุณไม่ทำให้ใครอึดอัด มันยังไม่ต่างพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ คนส่วนใหญ่ไม่ล้มเหลวเพราะคิดผิด พวกเขาล้มเหลวเพราะคิดเหมือนกันหมด เมื่อคุณคิดเหมือนคนส่วนใหญ่ คุณจะได้ผลลัพธ์แบบคนส่วนใหญ่ รายได้เฉลี่ย ชีวิตเฉลี่ย ความฝันเฉลี่ย แต่กลับหวังผลลัพธ์ที่ไม่เฉลี่ย แรงกล้าในข้อนี้คือการยืนอยู่กับความคิดของตัวเอง ในวันที่ทั้งห้องยังส่ายหัว ประวัติศาสตร์ไม่เคยให้รางวัลกับเสียงข้างมาก มันให้รางวัลกับคนที่เห็นบางอย่าง ก่อนที่คนอื่นจะมองเห็น ลองมองตัวอย่างง่ายๆครับ วันที่ใครบอกว่าจะทำงานออนไลน์ คนหัวเราะ วันที่ใครบอกว่าจะทำคอนเทนต์ คนบอกไม่มั่นคง วันที่ใครบอกว่าจะลงทุนกับเทคโนโลยีใหม่ คนบอกเสี่ยง แต่เมื่อเกมเปลี่ยน เสียงหัวเราะเงียบหาย และคนที่เคยโดดเดี่ยว กลายเป็นคนที่ทุกคนอยากฟัง ความคิดต่างมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความดื้อ ทั้งที่จริงมันคือการกล้าประเมินโลกด้วยสายตาของตัวเอง ผมอยากให้คุณแยกให้ออก คิดต่างเพราะมีเหตุผล กับคิดต่างเพราะอยากเด่น แบบแรกสร้างอนาคต แบบหลังสร้างปัญหา แรงกดดันที่หนักที่สุดไม่ใช่การถูกด่า แต่คือการถูกมองว่าคิดมากไปเอง
สร้างเหตุผลให้แน่นก่อนสร้างเสียง ถ้าคุณอธิบายไม่ได้ อย่าคาดหวังให้ใครเชื่อ ความคิดต่างที่แข็งแรงต้องยืนได้แม้ไม่มีคนปรบมือ ยอมรับความโดดเดี่ยวชั่วคราว ทุกความคิดที่เปลี่ยนโลกเริ่มจากคนส่วนน้อยเสมอ ความเงียบไม่ใช่สัญญาณว่าคุณผิด มันคือค่าผ่านทาง ฟังคนอื่นแต่ไม่ยกพวงมาลัย ความคิดเห็นเป็นข้อมูลไม่ใช่คำสั่ง คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ความคิดให้ใครเห็น เวลาและผลลัพธ์จะทำหน้าที่นั้นแทนคุณ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าความคิดยังไม่มีใครเข้าใจ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนมัน ตรวจให้แน่ใจว่ามันมีเหตุผล แล้วเดินต่อ เพราะคนที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตตัวเองได้ ไม่ใช่คนที่คิดตาม แต่คือคนที่กล้าคิดต่าง ในวันที่ทั้งโลกยังไม่เห็นด้วย
และถ้าคุณอยากเติมพลังความคิด อยากมีแรงใจเดินต่อ ผมขอชวนคุณไปฟังตอนอื่น ๆ ในช่องราชันแห่งความคิด ที่เรายังมีอีกหลายเรื่องราว ทั้งวิธีคิดของคนสำเร็จ กลยุทธ์การเงิน และแรงบันดาลใจชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากวันนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ